ทุกท่านยังจำได้ไหมครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมา หนุ่มเขมรอัดคลิปออกมาท้าตีท้าต่อยกับนักมวยไทย อยากเจอนักมวยไทย ล่าสุดนี้ได้ทำคลิปออกมาขอโทษแล้วนะ เนื่องจากว่าถูกตามล่า เดี๋ยวลองไปฟังคลิปพูดเป็นภาษาเขมร ท้าเจอกับมวยไทย
ថ្ងៃនេះចេញមកតបវីដេអូ មកតបខមមិនវីដេអូមុនណា។ មានតែខ្លះគេថាអីគេចង់ជួបពួកក្មួយថៃអីណា មកបានតើបង ខ្ញុំនៅខាងចិត្តលំលូកាបង ចង់មកជួបមកឃើញឯម៉ូនេះ មកបាន។ ហើយសុំផ្ដាំទៅអានេះเป็นឌៀលមួយចំនួនណា អានេះเป็นឌៀលណា ឃើញគេចេះចោះឃើញឌៀលគេហ្នឹង កុំខំពេក។ មុខមិត្តខ្ញុំអត់ស្អាតដូចនេះទេបង ខ្ញុំអត់ស្អាតដូចថ្ងៃទេ ព្រោះខ្ញុំស្ទាវធ្វើការបង ខ្ញុំមុខខ្មោចឯង ខ្ញុំអត់ស្អាតដូចគេទេ។ យល់កាន់ណា អូខេណា មុននឹងដៀលគេ យើងមើលខ្លួនឯងផងណា យើងមើលខ្លួនឯងផង ធ្វើអីខ្លះរាល់ថ្ងៃ ធ្វើអីខ្លះរាល់ថ្ងៃ យើងមើលខ្លួនឯងសិន ចាំមកដៀលគេណា។ ទោះបីអញ្ចេះមែនក៏បានសុំបាយយើងស៊ីដែរ ចឹងអីចឹង។
ចឹង
รู้กันนะ โอเคนะ
รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องนะ
นี่แหละครับ FC ทุกท่าน ที่เป็นกระแส พี่น้องคนไทยหลายๆ ท่านนี่ก็ไม่พอใจนะครับ หลายๆ ท่านนี่ก็ฟังภาษาเขมรออก ก็เอาไปแปลกันเป็นภาษาไทย เขาก็แปลออกมานะครับ อยากเจอมวยไทย อยากเจอรถถัง อยากเจอคนนั้นคนนี้ ท้า พอถูกตามล่าปุ๊บ ทำคลิป นี่ครับ คลิปเขานะฮะ ทำคลิปไปตัดผมด้วยนะ เปลี่ยนทรงเลยนะ พอถูกตามล่าเปลี่ยนทรง อยู่ที่ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อยู่ในประเทศไทย ไปตัดผมใหม่ ทำตัวเรียบร้อย ยกมือไหว้ ขอโทษพี่น้องคนไทยทุกคน ผมไม่ได้ตั้งใจที่ผมอัดคลิปออกมา ผมตั้งใจที่จะทำคลิปเล่นๆ คุยโม้กับคนเขมรด้วยกัน ไม่คิดว่าคนไทยจะฟังออก ไม่คิดว่าคนไทยจะเข้าใจนะครับ ก็ได้ทำคลิปออกมาขอโทษคนไทยนะครับ เพราะว่ากลุ่มนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณเต้อาชีวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คุณกันจอมพลังเนี่ย เขาก็ตามล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยกำลังเดือดนะครับ กำลังมีปัญหา พอเขมรอัดคลิปออกมาแบบนี้ เขมรเองก็เดือดร้อนนะครับ อยู่ไม่เป็น อยู่ไม่เป็นสุข สร้างความเดือดร้อน ท้าทายนะครับ พอถูกจับได้ ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็จนมุมนะครับ ไม่มีที่ไป แล้วมีอีกหลายตัวนะครับ เขมรที่ทำคลิปออกมาด่าคนไทย โจมตีประเทศไทยเนี่ย หลายๆ คนนี่คือกลับไปถึงเขมรแล้ว ก็เลยทำคลิปออกมา แต่คนนี้เนี่ยคือยังอยู่ที่ปทุมธานี เขาจับพิกัดได้ เขาสืบหาได้แป๊บเดียวนะครับ รีบไปตัดผมเลยนะครับ ดีนะช่างตัดผมยังตัดผมให้เนี่ย ทรงเดิมๆ ที่ออกมาทำคลิปเนี่ย โอ้โห นักเลงครับ <laughs> นักเลง อยากเจอรถถัง อยากเจอนักมวยไทยที่เก่งๆ มีใครบ้างนะครับ นะ แปลเป็นภาษาไทย แต่พอจับได้ปุ๊บ หงอย พูดไม่ออกนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์นะครับ อยู่ที่ด่านนะครับ สระแก้ว ตอนนี้ก็มีข่าวล่าสุดเขามีการแจ้งมานะครับ ว่าคนกัมพูชาเนี่ยแหกด่านนะครับ แหกด่าน เจ้าหน้าที่ไทยพยายามที่จะควบคุมนะครับ เนื่องจากว่าชาวกัมพูชาเนี่ย เอาง่ายๆ นะครับ ขาดแคลนน้ำมัน ขาดแคลนสินค้านะครับ เพราะผลกระทบมาจากการปิดด่านระหว่างผู้นำสองประเทศ เขมรนี่ก็เดือดร้อนกว่า เพราะว่าเป็นคนที่นำเข้าสินค้าไทย ใช้นะครับไฟฟ้าจากประเทศไทย ใช้เน็ตจากไทยนะครับ รายได้ก็ไม่มี ถูกปิดด่าน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหน เห็นไหมครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ เขมรนี่แหกด่าน เจ้าหน้าที่ไทยพยายามควบคุม นี่แสดงให้เห็นนะครับว่า ถ้าไทยปิดด่านนานๆ ปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ คนที่จะเดือดร้อนเนี่ยคือเขมร ไม่ใช่คนไทยนะ เขมรนี่หนักกว่าไทยมาก ถ้าไทยเดือดร้อนนะครับ เฉลี่ยประมาณ 10% นะครับ เขมรนี่ 80 เลยนะครับ เขมรเนี่ยแหกด่านจะเข้ามาฝั่งไทย มาซื้อของ เห็นคนไทยนี่แหกด่าน อยากข้ามไปเขมรไหมครับ ตั้งแต่ปิดด่านนะครับ ไม่มี ส่วนมากนี่คือเขมรเนี่ยทั้งทำคลิปออกมา แต่ฝ่ายผู้นำเขมรเนี่ย ประชาชนตัวเองเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ย ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะ ทำเป็นไม่เดือดร้อน ปิดไปเถอะ เดี๋ยวผลกระทบเนี่ยประเทศไทยก็จะเดือดร้อนเอง เศรษฐกิจไทยจะแย่ ขายสินค้าไม่ได้ เขมรก็ไม่รับสินค้าไทย แต่อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ นี่คือประชาชนชาวเขมรที่ด่านสระแก้วนะครับ ตรงข้ามกับประเทศไทยนะฮะ ฮุนเซนได้ลงมาดูประชาชนคนเขมรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อยู่แต่ในกรุงพนมเปญ ฮุนเซนก็ไม่มีเวล่ำเวลาที่จะมาดูแลประชาชนคนเขมร มัวแต่เล่นเฟซ มัวแต่โพสต์ทุกวันทุกวัน ฮุนเซนโพสต์เอาฮานะครับ แรกๆ เนี่ยคนไทยก็ให้ความสำคัญอยู่นะครับ เข้าไปติดตาม เพราะว่าเป็นผู้นำประเทศ อำนาจสูงสุดอยู่ในมือฮุนเซน หลังๆ มานี้เริ่มเลอะเทอะนะครับ โพสต์ห้าโพสต์ 10 โพสต์ต่อวัน เหมือนคนหัดเล่นเฟซใหม่ๆ นะครับ อันนี้คือเป็นผู้นำของกัมพูชานะครับ ยังมีพี่น้องนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ คนกัมพูชานะครับ ในเมืองไทยเนี่ย หลายๆ คนนี่ก็ไม่อยากกลับเขมรนะ ทั้งที่ฮุนเซนก็พยายามปล่อยข่าวนะครับ จะมีกลุ่มคนไทยทำร้ายร่างกาย กลุ่มหัวรุนแรง กลุ่มชาตินิยม ปลุกกระแสเกลียดชังคนเขมร ตามล่าคนเขมรแถวสำโรง ทั้งกันจอมพลัง ทั้งเต้อาชีวะไปขึ้นแบล็คลิสต์นู่น อยู่ในเพจเขมร ห้ามเข้ากัมพูชานั่นนี่นะครับ เขมรส่วนหนึ่งก็เชื่อนะครับ รีบหนีกลับประเทศนะครับ พอกลับไปฮุนเซนบอกว่านี่จะหาที่ดินทำกินให้ จะขึ้นค่าแรงให้ จะหาโรงงานให้ เขมรนี้ขาดแคลนแรงงาน กลับมาสัก 2-3 แสนก็รับไหว ไปไปมาๆ ครับ ภาพที่ออกมาเนี่ย เป็นคนละเรื่องเลยนะครับ เขมรที่กลับไปก็คือตกงาน ตกงานไม่มีงานทำนะครับ กลับไปในกัมพูชา อยากกลับมาก็ลำบากนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไทยก็ปิดด่านนะครับ อยากกลับเข้ามาทำงานที่เมืองไทยเหมือนเดิม หลายๆ คน นี่แหละครับพี่น้องครับ มันความแตกต่างระหว่างไทยกับกัมพูชา มันพิสูจน์ให้เห็นว่าปิดด่านนานๆ ครับ ใครจะเดือดร้อนนะครับ กัมพูชานะครับ ใครเห็นด้วยนะครับ ให้รัฐบาลไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยนี่ปิดด่านนานๆ จนกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยจนมุม ปิดนานๆ ใครเห็นด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ FC ทุกท่าน ขอบคุณครับ สบายดี สวัสดีครับ